นะคะจากกรณีที่เกิดขึ้นกรณีทหารอียิปต์และลูกสาวของอุปทูตซูดานจนถึงขณะนี้จากการตรวจก็ไม่พบว่ามีใครติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมนะคะแต่สบคก็ยืนยันว่าจะต้องระมัดระวังถึงแม้ว่าจะยังไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมแต่ก็ไม่อยากให้ยึดติดกับตัวเลขที่เป็นศูนย์ในช่วงเวลานี้ค่ะ
นับตั้งแต่ปรากฏข่าวผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เป็นทหารอียิปต์เดินทางไปจังหวัดระยองและลูกอุปทูตซูดานเข้าพักในคอนโดมิเนียมใจกลางกรุงเทพมหานคร มีผู้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า กว่า สี่พัน คน ขณะนี้ผลออกบางส่วนแล้วยังไม่พบผู้ติดเชื้อที่เชื่อมโยงกับสองกรณีนี้และยังมีบางส่วนรอผลตรวจแต่มี สิบเก้า คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเข้าไปสัมผัสใกล้ชิดซึ่งขณะนี้กักตัวในพื้นที่ สิบสี่ วัน
ถ้า สิบสอง กับ เจ็ด สิบสี่ วันไม่มีไข้ไม่มีอาการของโรคไม่มีอะไรและผลของการตรวจซึ่งเดี๋ยวเราจะตรวจซ้ำด้วยนะครับ ถ้าตรวจซ้ำแล้วไม่มีก็เท่ากับว่าเรายังปลอดเชื้อกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลานี้ในการที่จะให้ ทั้ง กลุ่มนี้นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราติดตามดูแล สิบสอง บวก เจ็ด เท่ากับ สิบเก้า คนที่มีความเสี่ยงสูงนี้ แบ่งช่วงเวลา
แม้จะไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศกว่าห้าสิบ
ในการที่จะ
วันต่อเนื่องแต่นายแพทย์ทวีสินระบุว่าไม่อยากให้คนไทยยึดติดกับจำนวนผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์เพราะการติดเชื้อเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่ขอให้เกิดขึ้นในจำนวนที่เพียงพอต่อการให้บริการทางการแพทย์
แถลง สำคัญ แล้วก็ ผ่านพี่น้องประชาชนแล้วเพราะว่าเรามีรถพระราชทานในคือ เรื่องที่หนึ่งที่อัปเดตสถานการณ์นะครับ เรื่องที่ ความเป็นศูนย์นี้ นอกจากจะทำให้เราสบายใจแล้วแต่ไม่ใช่เราจะต้องยึดติดกับตัวเลขเป็นศูนย์นี้ไปตลอดนะครับ เราปล่อยให้มีตัวเลขบวกได้อย่างไชน่าอย่างจีนอย่างสิบ นะครับหรือเป็นหลัก หลายสิบเนี่ยเรายังพอไหว นะครับ เกิดการติดเชื้อเกิดขึ้นได้ครับเป็นเรื่องธรรมดา อย่าคาดหวังว่าจะต้องเป็นศูนย์ไปตลอดเพราะฉะนั้นเมื่อมีขึ้นมาแล้วขอให้เพียงพอกับระดับของการ เรียก service ก็คือการบริการทางการแพทย์
นอกจากนี้สบคยังประชุมหารือเพื่อพิจารณามาตรการเกี่ยวกับกรณีการเดินทางเข้าราชอาณาจักรของกลุ่มต่างๆเช่นกรณีให้นักการทูตที่เข้าไทยอยู่ใน state quarantine สิบสี่ วัน อนุญาตชาวต่างชาติที่ต้องการเข้ามาแสดงสินค้าทีมงานถ่ายทำภาพยนตร์นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มี Elite Card เข้าไทยผ่อนผันนักเรียนต่างชาติเข้าไทยและแรงงานเมียนมาลาวกัมพูชาเข้าไทย กระทรวงการต่างประเทศชี้แจงกรณีทูต อี ยู ชาวเอสโตเนียเดินทางเข้าไทยไม่ใช่ วี ไอ พี แต่เป็นทูตที่ปฏิบัติภารกิจในไทยและลาไปต่างประเทศก่อนเดินทางกลับมาประเทศไทยตรวจหาเชื้อแล้วผลเป็นลบเมื่อเดินทางกลับไทยได้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ผลเป็นลบ เมื่อเดินทางกลับถึงที่พักนิติบุคคลปฏิเสธการเข้าพักก่อนที่กระทรวงการต่างประเทศจะประสานงานกับต้นสังกัดเพื่อพาไปเข้าพักที่โรงแรมซึ่งเป็นสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ สิบสี่ วัน